สวัสดีครับเพื่อนๆ เซียนที่เล่นพระกรุเนื้อดิน เขาได้สัมผัสพระเกือบทุกสกุลนำมาส่องและก็จดจำว่าพระเก่ามันเหมือนกันตรงจุดไหน ถึงจะถ่ายทอดต่อๆกันมาได้ คราบกรุนวลกรุ พระกรุต้องมี ไม่ใช่ดูเฉพาะพระสกุลเดียว สามารถดูพระกรุได้ทุกสกุล พระไม่ลงกรุก็จะไม่มีให้เห็นนะครับเพื่อนๆ คราบกรุคือคราบดินที่สีของดิน สภาพของดินที่พระนั้นๆลงกรุ จะพระแม่พิมพ์อะไรสีคราบกรุจะสีเดียวกัน ถึงจะสามารถแยกกรุได้ เช่น ถ้าพระพิมพ์เดียวกันสีคราบกรุคนละสีแสดงว่าออกคนละกรุ ส่วนนวลกรุพระกรุต้องมีนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นการเกิดปฏิกิริยากับผิว พระที่มีอายุร้อยกว่าปีขึ้นไป คราบพวกนี้ต้องใช้เวลาในการเกิด พระร้อยปีจะมีให้เห็นน้อย ยิ่งอายุมากคราบก็จะหนาขึ้น จดจำธรรมชาติไว้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ